กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
ประชันเสียงดีคนสุดท้ายแล้วนะครับจากจังหวัดสิงห์บุรีน้องเอิร์ธนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะได้ร้องแต่ตอนนี้คุยกับตัวแทนก่อนนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีคุณณรงค์ศักดิ์วิงวอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับสวัสดีครับ
นายกอ้าง เอาไปทำอะไรครับเดี๋ยวไล่ร้านที่สองครับ
เอาไปต่อยอดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเหมือนเดิมครับแต่บางส่วนผมจะไปมอบให้กับโรงเรียนมัธยมในจังหวัดสิงห์บุรีครับ
โอเคบางส่วนจะไปมอบให้กับโรงเรียนมัธยมไปเป็นทำเป็นอะไรครับทุนการศึกษา
ครับ ก็แล้วแต่เขาจะทำครับแล้วแต่
แล้วแต่โรงเรียนเลยนะครับอ้าวไม่กี่นาทีก็จะรู้ผลแล้วนะครับเอาใจช่วยสิงห์บุรีนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเชียร์สิงห์บุรีต้องพิมพ์
1ครับผมส่งไว้ที่ 4777666 ครับผม
และการที่จะพิมพ์ส่งมานั้นจะต้องฟังเพลงอันไพเราะของเรามันคือเพลง
วอนพ่อตากสินครับ
วอนพ่อตากสินรุ่งสุริยา
ครับ
เมื่อกี้บรรยากาศเพลงเร็วจากนนทบุรีคราวนี้มาฟังเพลงช้าจากสิงห์บุรีพร้อมนะครับวอนพ่อตากสินครับน้องเอิร์ธครับ
ครับผม
กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้า ตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เรือกล้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระศกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาเว้าวอน แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอน จากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน ร ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มาแล้วตั้งนานธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสานเรือนตาย ขอบคุณครับ
เอาละครับขอบคุณครับ แหมน่าสงสารจริงๆเลยเชียวนะ ต้องหวังพึ่งพระเจ้าตากสินให้ได้ช่วยแล้วนะครับเอาละเพลงสุดท้ายผ่านพ้นไปแล้วคนละบรรยากาศเลย มาดูว่ากรรมการเราว่าไงบ้างคุณสมจิตครับ
ครับมาตรฐานเสียงของน้องเอิร์ธเนี่ยดีต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะเพลงเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพ
ครับ
ถ้าเปรียบเป็นมวยว่าเป็นมวย สดบทเก๋า
สด
สดบทเก๋าเลยครับเพราะว่าเราแข็งแรงฟิตกว่าอาจจะบทเก่าก็ได้นะครับ ภาพที่มองเห็นเนี่ยคือคนแฟนหนีจริงๆ ตามหาแฟนหาไงก็ไม่เจอ
ครับ
จะเจอยังไงครับคุณขึ้นแค่รถอุบลโคราชเขาอยู่ธนบุรีฮะ
ครับผม
ก็มาไม่ถึง
เขามาไหว้ขอพรครับ
เขาอาจจะขายพวงมาลัยอยู่นั้นก็ได้ ก็เลยบอกว่าเสียงดีมาตรฐานดีไม่มีข้อติครับ
ไม่มีข้อติเหมือนกันครับ
ชอบครับ
ก็วันนี้เป็นการปะทะกันถ้าเปรียบเหมือนมวยก็คนละสไตล์นะครับอัน
คนละแบบ
ของแอมนั้น
น้องแอมเป็นไงฮะ
เป็นมวยพันดุ
ครับ
บูชวนทะเลาะส่วนเอิร์ธท่านจังหวะฝีมือถ้าเป็นฟุตบอลก็คนละสไตล์นี่เปิดเกมบุกตั้งแต่นกหวีดเริ่มเลย
มวยจังหวะ
แต่ของแอมนั้นเขาตั้งรับและสวนกลับเร็ว
โอ
นะค้รับแต่ว่าเอิร์ธวันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นผลงานคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับ
ครับ
ก็คือคุณภาพแล้วเพลงหวานนี่คือต้องเข้าทางเอิร์ธเขาเลย
ครับ
วันนี้ก็ทำผลงานได้น่าพอใจก็คู่ควรกับการเป็นแชมป์ทั้งคู่ครับ
ครับลุงแอดสร้างสรรค์ผลงาน
นะครับ
พี่ตั๊ก
ค่ะก็เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงยากเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเพลงโชว์และเป็นเพลงใหญ่ด้วยนะคะพี่ก็รอดูว่าตอนท้ายจะเป็นยังไงนะคะ
เพราะมันลูกคอยาวเฟื้อยเลยนะ
เรือนตานี่ต้องทิ้งเลยทิ้งแบบว่าทุ่นสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำได้ดีวันนี้นะชอบประทับใจทั้งเอิร์ธทั้งแอมเลยค่ะชอบทั้งคู่เลย
ค่ะ ดูดี
สมศักดิ์ศรีที่เป็นล้านที่2นะฮะสำหรับน้องเอิร์ธนะฮะพี่ชอบน้องเอิร์ธร้องเพลงแนวนี้มากกว่าแนวเร็วๆนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะฮะไม่ว่าเอิร์ธหรือแอมนะฮะใครจะชนะฟังพี่ดีๆเลยนะครับไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้จำดีๆนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันไหว้กลับไปไหว้นะฮะกลับไปไหว้กันนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยวันถัดพรุ่งนี้วันไหว้วันถัดไปวันเที่ยวไปเที่ยวกันนะครับโอเคครับเชิญครับพี่ภูครับ
สร้างสรรค์มากครับสุดยอด เกี่ยวกับร้องเพลงตรงไหน อ้าว พี่ภู
วันนี้เหมือนเดิมครับร้องยอดแดนเซอร์เยี่ยม
มีเวลาเดียวสิ ไอ้นี่ก็
เอาอ๋อเหรอมีดิ
เอา
อย่าหากินง่ายอย่าหากินง่าย
เวลาเหลือเยอะเล่าไม่ได้
น้องเอิร์ธ ร้องวันนี้ถูกใจผมมาก เพราะว่าปกติอย่างที่บอกคือเอิร์ธร้องเพลงในช่วงก่อนๆนะครั้งก่อนๆมาเนี่ยจะยังจะมีตินู่นตินี่ตินั่นไปเลยแต่
ติจนยันขมวดคิ้วอ่ะ
เขาก็จะ ค่อยๆแก้จนหายเราก็ชมเข้ามาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ครับ
คราวนี้ก็นั่งดูอยู่ว่าเขาจะร้องได้ดีไหมจะสื่อสารออกไปทางแววตาสีหน้ายังไง
แล้วพี่ช่างติเจอไหมครับ
ไม่เจอ
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะมัวแต่แดนเซอร์ดูแต่แดนเซอร์
ไม่ใช่
แดนเซอร์เขาเต้นมันจริงๆนะเพลงเมื่อกี้
เขาแก้มาดีแล้วไง
อ๋อเหรอไม่คือน้องเอิร์ธเนี่ยเขาเป็นคนที่ร้องดีอยู่แล้วแต่หน้าเขาชอบคิ้วขมวด นะครับแล้วก็เวลาร้องเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะร้องยืดข้ามห้องไปบ้าง
อันนี้หายหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้หายไปแล้วก็รู้จักที่จะผ่อนร้องให้มันมีลมให้มันมีอารมณ์ให้มันรู้สึกว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
โอเค
ผมว่าหลายๆ ครั้งที่มาออกในรายการเนี่ยทำให้น้องเอิร์ธกลายเป็นเพชรที่เจียระไนแล้ว
ยอดเยี่ยม
วันนี้เยี่ยมมาก
วันนี้ยอดเยี่ยมครับเอาล่ะ สมศักดิ์ศรีแชมป์แน่ๆวันนี้ไม่ว่าใครจะชนะก็ตามจะสิงห์บุรีหรือนนทบุรีแต่ปัญหามันอยู่ที่การโหวตครับเป็นคะแนนสำคัญจากท่านผู้ชมทั้งประเทศช่วงหน้ากลับมาเราจะมีโชว์พิเศษจากกระแตและหลังจากนั้นเราจะปิดโหวตแล้วมาดูคะแนนกันครับนนทบุรีหรือสิงห์บุรีครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม เฟลมเม็กซ์มีตัวยาคาโบซิเทอีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ซูซูกิสวิฟต์ RX สโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศ